สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาไหว้เสด็จเตี่ยกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรมหลวงชุมพรค่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ เรามาตรงกับวันหยุดนะคะ วันนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะค่ะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เรามาถึงด้านหน้าเสด็จเตี่ยแล้วนะคะ เข้าไปไหว้กันเลยค่ะ ทางด้านหน้าก็จะมีที่วางดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็พวกสิ่งสักการะต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วคนที่นี่เขาก็เชื่อกันว่าเสด็จเตี่ยศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออะไรก็ได้ทุกอย่างอะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าได้ก็จะมาแก้บนด้วยประทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีที่ให้จุดประทัดอยู่ด้านล่างด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่วันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อย ก็เว้นระยะห่างกันเอา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ก็จะมีดอกไม้ที่วางดอกไม้ ดอกกุหลาบ แจกัน ใบสีที่เขามาไหว้กันนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะเสด็จเตี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคาถานะคะ คาถาบูชาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบูชานะคะ จะมีราคาต่างๆบอกนี่ค่ะ วิวสวยมากเลย วิวตรงนี้ก็จะเป็นวิวมองลงไปก็จะเห็นเมืองพัทยานะคะ มีทะเล มีตึก มีเรือจอด มีวิวดีมากเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ พระเอกกับนางเอกนะคะ ของเรื่อง นี่เป็นไง ขารู้ท่อนซุง นี่ค่ะ มีวิวให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ อันไหนแอปนิดนึงอาจจะอาจจะอาจจะเอ้ยเด้อนี่ค่ะ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกร้างนะคะ ตึกที่มีเรื่องราวเล่าขานนะคะ อ่ะ ไหนๆก็มาพัทยาแล้ว แวะดูรองเท้ามือสองสักหน่อยค่ะ ร้านแม่ค้ารุ้งรองเท้ามือสองนะคะ แถวหนองใหญ่พัทยาค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้ราคาเซลล์ค่ะ 290 บาท แต่ด้านในก็จะราคาแพงหน่อย มี2ราคา มีราคา600 มีราคา900 แล้วก็รองเท้าของเขาก็คือเป๊ะมากค่ะ มือสองแต่เนียบเลยค่ะ สภาพดีมาก เหมือนใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ พอดีวันนี้เราไปตรงกับวันหยุดคนก็จะเยอะๆแน่นๆหน่อย เราก็เลยไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมา ก็เลยออกมาก่อนดีกว่า ก่อนกลับเราก็เลยแวะร้านอีสานชาบูนะคะ ไปนั่งกินจิ้มจุ่มค่ะ สดร้อนๆกันเลยค่ะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในนี่บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ มีโซนต่างๆให้นั่งนะคะ วิวดีติดกับคลองน้ำนะคะ แล้วก็มีมุมส่วนตัวให้นั่งเป็นซุ้มเป็นโต๊ะเป็นนี่ค่ะ จิ้มจุ่มที่เราสั่งไว้ ร้านนี้เขาว่าน้ำจิ้มเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกันเลยค่ะ สวบเข้าไป อื้อหืออร่อย นี่ค่ะ จุ่มบนต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็น3ชั้นสไลด์บางๆนะคะ เนื้อนุ่มๆยุ่ยๆเลยค่ะ ยัดอย่างเดียว ยัดอย่างเดียว สวบ อื้อหือ อร่อยขึ้นตาเลย อร่อย เสร็จแล้วคอแห้งค่ะ ซดน้ำกันหน่อยนะคะ ยกหม้อกันเลยทีเดียว สดชื่นมาก สำหรับคลิปหน้าเราจะพาเที่ยวพากินพาเลาะที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บๆ